หลังจากปั่นแล้วนะครับ แล้วก็มาใส่ หม้อต้มให้เดือดนะครับ แล้วก็ ก็เสร็จแล้วนะครับ
ไม่ยาก เราจะใส่ เราจะใส่ลูกชิ้นใส่อะไรก็ก็แล้วแต่ แล้วแต่ความชอบ ข้อสำคัญใส่น้ำปลาร้าเด้อ
อ๋อที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องมีน้ำปลาร้าถึงจะแซ่บนัวนะครับนี่ต้มอยู่นะครับให้เดือดก่อนนะครับ นี่คือน้ำยาขนมจีนนะครับที่
เรียกน้ำยาป่า
น้ำยาป่าใช่ไหมน้ำยาป่าขนมจีนนะครับ คุณมยุรีวันนี้นึกอยากจะกินขนมจีน ก็เลยต้องทำ น้ำยาขนมจีนก่อนนะครับส่วนขนมจีนนั้น
วันนี้ขนมจีนรอไหมคะ
รอแม่ค้าอยู่เดี๋ยวแม่ค้าเอามาส่งนะครับ นะครับก็ง่ายๆนะก็ไม่มีอะไรนะครับเราสิ่งที่เราเตรียมไว้ก็คือ มีปลาทูนะครับ ปลาทูแล้วก็พริกเผาแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆก็มีหอม หอมเผาด้วยพริกเผาด้วย <laughs> หอมหัวแดงหอมหัวแดงนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับเผาก็ได้ไม่เผาก็ได้นะครับ แล้วแต่ตามตามใจชอบนะครับ หลังจากปั่นเสร็จ ก็เอามาใส่ต้มน้ำให้เดือดนะครับ แล้วบางคนก็อาจจะชอบเอา ตีนไก่เท้าไก่นะครับ มาใส่แล้วก็บางคนก็อาจจะเอาลูกชิ้นนะครับ แล้วแต่นะครับบางคนก็อาจจะสับ เป็น เนื้อไก่ เป็นอันเล็กๆแล้วก็มาใส่ด้วยก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ เนาะก็วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ก่อนนะครับ อ้าวฝากกดไลค์กดแชร์สิคุณมยุรี
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรีสตอรี่ด้วยนะคะ